สวัสดีครับท่านสมาชิกมาพบกันดึกๆเช่นเคยนะครับจากช่องบุญมีนาทีทองนะครับ วันนี้จะมาเสนอนะครับท่านสมาชิกนะจะมาเสนอเลขดับ3หลักเลยนะครับ3หลักชอบก็ลองดูนะครับไม่ชอบก็ ผ่านไปเลยนะครับท่านสมาชิกเราไม่มีบังคับใครทั้งสิ้นนะครับอันนี้คือการแต่งปันแบ่งความรู้นะครับนะ ขอบคุณท่านสมาชิกที่อุดหนุนหนังสือนะครับสูตรดีบุญมีนาทีทอง67นะครับนะ สูตรไหนไม่เดินนะ อาจารย์ไม่เคยทิ้งสมาชิกอยู่แล้วให้ติดตามไว้นะครับเข้าท่านซื้อ สูตรแล้วท่านได้เข้าห้อง VIP สายด่วนนะครับ VIP สายด่วนไม่ใช่ VIP รายเดือนครับ VIP สายด่วนฟรีเพราะว่าท่านจะได้เลขสายด่วนไงงวดแล้วสายด่วนเข้าเต็มๆ79นะครับนะ VIP สายด่วนตามให้ดีนะครับนะท่านจะได้เข้าห้อง VIP สายด่วนนะครับนะซื้อหนังสือ1เล่มเข้าห้อง VIP ฟรีนะครับนะนี่เปิดโอกาสทองให้ท่านแล้วนะครับนะ สายด่วนจะได้มา9 โมงเช้าวันออกนะครับนะบอกไว้ก่อนไม่ได้มาไวๆนะครับเพราะสายด่วนนี่มีที่มานะครับแต่ของดีเขาคง มันคงจะมาช้าหน่อยนะครับนะมาช้าหน่อยให้ชัวร์นะครับนะงวดนี้ เตรียมตัวกันแล้วกันนะครับเพราะหวยเขาน้อยชุดหวยชุดเดียวนะครับแต่3ตัวมัน3ชุด แต่3ตัวชุดเดียวงวดที่แล้วก็เต็มๆนะครับเข้าเต็มๆวันนี้เสนอนะครับนะไม่เสียเวลาจุดนี้แหละมันไอจุดที่ให้นี่ท่านจะพลิกนี่จุดที่เขาใช้กันเนี่ยแต่อาจารย์มาทำแปลออกมาเป็น สารพัดได้นะครับนะทำมาออกมาเดียวเนี่ย เป็นทั้งเกิดทั้งดับได้จุดเดียวนี่ครับนะหัวร้อยกับหน่วยนี่นะครับ ร้อยกับหน่วยข้างบนเนี่ยบวกกันนะครับนะครับ เขาบวกกันได้7ให้เด่นใช่ไหมครับนะ ให้เด่นใช่ไหมครับท่านจะไปให้เด่นใช่ไหม แต่อาจารย์ทำเป็นดับได้0พอ7ปุ๊บบวก3ได้1แล้วก็บวก3เยอะนี่อันนี้ทำเป็นตัวดับนะครับทำเป็นตัวดับนะครับ ผลลัพธ์ออกมาเลยท่านจะพิกหวยออกอะไร782นะครับ ออก782เห็นไหมครับหาย3หลักเลยนะ หาย3หลักอันนี้ตัวเด่นไม่เกี่ยวนะครับให้บวกกันนะครับบวกกันตัวนี้แหละเอา9มาตั้งนะครับ นี่ทำเป็นตัวดับให้ท่านจะมาชิกบางท่านไม่ได้สังเกตไม่รู้ว่าเอ๊ะทำยังไงนี่แหละเอามาจุดนี้อันนี้เป็นตัวเกิดใช่ไหมว่าตัวเดียวมาตัวเดียว นะครับแล้วให้9นี้ให้บวก3นะครับได้2ยืดไป1แต้มพอยืด1แต้มก็บวก3อีกทีนะครับ นี่ดับ3หลักอยู่นี้ ผลลัพธ์ออกอะไรครับ ออก478เห็นไหมครับ478นะครับหายไหมครับ3หลักท่านประหยัดทุนเยอะไหมเนี่ย เลข10ตัวตัดไปแล้ว3ตัวเหลืออยู่ นี่ตัวเด่นตัวนี้เห็นไหมตัวเด่นงวดนี้มันยังไม่มานะครับนะตัวเด่นงวดนี้มานะครับไอ้ที่เหลือเนี่ยเอาตัวเด่นไปพันเลยนะครับไปพัน3ตัวจะเบิ้ลจะหามก็พันอยู่ในนั่นแหละนะครับนะ งวดนี้ยังไม่เดินนะแต่ตัวนี้ดับไปก่อนแล้วนะครับ เอาต่อไปได้2ได้2เด่นอยู่ครับท่านจะมีได้2เด่นใช่ไหมที่ทำเป็น2เด่นแต่อาจารย์ทำเป็นดับบวก3ยืดไป1แต้มแล้วก็บวก3นะครับเห็นไหมครับอันนี้หาย3หลักผลลัพธ์ออกอะไรครับท่านผู้ชมนี่ มีประโยชน์นะนี่ออกอะไรครับ8 1 2สอนแบบสูตรง่ายๆนะครับสูตรอันนี้คือสูตรง่ายๆนะครับนะเอา2ไปพันที่เลขอันนี้เราไม่ต้องไปพันเอา2ไปพันที่เลข7ตัวนั่นแหละท่านถูก3ตัวไงแก่จะเบิ้ลจะหามถูกหมดอะเอา2ไปพันขอให้2นี้มาวันนี้ผิดนะครับ ตัวนี้ผิดตัวนี้เข้านะครับนะ นี่นะครับ ทำอย่างนี้นะครับนะ แต่ตัวหายคือ3ตัวนี้3หลักนะครับตัวใหม่บวกอีกครับ8กับ2บวกกันได้0ได้10ก็คือเอา0นะครับ ได้0ปุ๊บ พอได้0ให้บวก3ครับได้3 3ยืดไป1แต้มได้4พอได้4ปุ๊บบวก3อีกทีนะครับได้7นะครับผลลัพธ์ออกอะไรครับ202เห็นไหมครับมีไหมครับใครเล่นอันนี้เล่นพวกที่นี่คือ เล่นตัวกินโดยตรงเลยนะครับ2ท่านเอา2ไปพันยังไงก็ได้202เดี๋ยวคลิปหน้าเพราะคลิปนี้คงไม่ทันนะครับคลิปหน้าอาจารย์จะทำพันให้ดูนะครับไอ้ที่เหลือ จะเบิ้ลจะหามจะตองถูกหมดขอให้ตัววิ่งเข้านะครับนะตัววิ่งเข้าก็แล้วกันวันนี้ถูกนะครับ วันนี้ถูก วันนี้ถูกนะครับ เห็นไหมครับ6กับ4บวกกันได้เท่าไหร่ครับในหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันนะครับนี่6กับ4บวกกันก็ได้0อีก วันนี้0นะครับ น้ำหมึกไม่ดีเท่าไหร่นะครับขนาดปากกาใหญ่เขียนแล้วนะครับ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่นะครับนะครับ ไหนมาครับ0ได้0พอได้0ให้บวก3นะครับบวก3ยืดไปนี้ได้นี้ได้เลขหลักด้วย3ตัวนี้ดับขาดเลย3หลักนะครับผลลัพธ์ออกอะไรครับ เห็นไหม9 5 1อันนี้ผิดนะครับตัวเดียวมาตัวเดียวผิดแต่ตัวนี้ดับอยู่นะครับ3ตัวไม่มีเลย3หลักนี้ นี่3หลักนี้ ไม่มีนะครับเราดับ3หลัก จุดเดียวแต่ทำเป็นดับ3หลักได้นะอันนี้กินไปให้กินไปตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับ พองวดถัดมานะครับถัดมาถัดไปนะครับ9กับ1ก็ได้0อีกได้ตัวเก่านะครับได้ตัวเก่า เนี่ยเล่นอะไรก็ให้มีศูนย์นี่เขาบอกนี่ <laughs> งวดนี้เอาศูนย์ก็ดับตัวเก่าครับ บวก3บวก1นี่ หาย3หลักนะหาย3หลักนะครับ หวยออกอะไรครับเอาถัดมาหวยออกอะไร990นะครับหายไม่ได้3หลักถูกนะครับอันนี้เข้ามากลับมาเข้าอีกเราไปพันเลขที่หายนั่นแหละ ถูก3ตัวจะเบิ้ลจะหามตองศูนย์ก็ถูกเดี๋ยวจะทำตองเต็มทำเบิ้ลให้หมดนะครับเนี่ยนะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เอาถัดมาได้ตัวเก่านะครับได้9ได้9ครับ9บวก3ได้12เอา2ยืดไป1แต้มพอได้ ยืดไป1แต้มก็ให้บวก3อีกทีได้6อันนี้คือตัวดับนะครับท่านจะมีดับ3หลักเลย2 3 6นะครับ2 3 6มีไหม นะครับออก0 0 9 7นะครับถูกนะครับเห็นไหมครับหาย3หลักเลย3ตัวนี้นะครับอันนี้ถูกนะครับอันนี้ถูก3ตัวเลยเพราะว่าเอาตัวนี้ไปพันเนี่ยพันที่เลข7ตัวนั่นแหละออกมา3ตัวนะครับเอาถัดไป0กับ7บวกกันได้7เอา7มาตั้ง พอได้7ให้บวก3คงที่นะครับบวก3ก็ได้0พอได้0เพิ่มไป1แต้มพอเพิ่ม1แต้มก็บวก3อีกทีหนึ่งครับนะเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับนะทำตามอาจารย์เลยนะครับ ผลลัพธ์หวยออกอะไรงวดนี้ครับออก7นะ5 7นะครับ ถูกนะอันนี้ถูกนะครับนะดับอยู่เลยศูนย์ใครเล่นติดใครเล่น3ตัวนี้ ติด0ติด1 4นี่เจ้ามือ โอ้โหหวานหมูเลยบอกเจ้ามือว่าละหวานหมูเลยนะครับผลลัพธ์ออกอะไรครับ ผลลัพธ์ออกนะครับ นี่โอ้ยนี่ออกเลยอันนี้ผลลัพธ์ออกเลย757ถูกนะครับ757เอาถัดมาได้4นี่เล่นอะไรขอให้มี4นี่ไงนี่แน่ <laughs> สูตรนี้แหละเล่นอะไรไม่ได้4ต่อไป4บวก3ได้7 7เพิ่มแต้มเป็น8พอได้8บวก3อีกทีคงที่อีกทีได้781มีไหม3หลัก หวยออกอะไรครับ544นะนี่ใครเล่นพวกนี้กินโดยตรงเนี่ยซื้อขนมไว้ให้ลูกหลานดีกว่านะครับเสียดายตังค์นะครับตอนนี้มันกำลังเดินอยู่นะครับถ้ามันผิดมันไหนก็มันก็ไม่บอกแต่ตอนนี้กำลังเอาเล่นมาเอามันเดินอย่างนี้แหละครับสูตรมันกำลังเดินอยู่นะครับเข้านะเด่น4ก็เอา4ไปพันยังไงท่านก็ได้มี544นะครับ ถัดไปเลยนะครับตัดไปเลย เอาถัดมานะครับงวดที่แล้วเล่นอะไรให้มี9นี่ไง พอได้9แต่เราได้เด่นแต่9จริงแต่เราทำตัวดับคืออะไร ได้2ได้3ได้6ไม่มี3หลัก ผลลัพธ์งวดที่แล้วออกอะไรครับ ออก9 7 9ใช่ไหม9 7 9ใช่ไหม นี่หายสามหลักไม่มีเลย <laughs> สามหลักไม่มีเลยถูกนะครับถูกนะ อันนี้ตัวเด่นไปพันในนี้นะครับงวดใหม่นี้นะครับ นี่แหละเล่นอะไรให้มี8อีกนะ9หลักร้อย9หลักหน่วยบวกกันได้18ก็เอา8ตัวเดียวมาตั้งเลยนะครับ ตัวหายอันไหนหายเอา8บวก3อีกทีหนึ่งได้1 1ยืดไป1แต้มดูช้าๆนะครับ ได้2พอได้2ให้บวก3อีกทีนะครับ3คงที่อีกทีนะ ครั้งแรกก็บวก3แล้วก็ยืด1แต้มแล้วก็บวก3อีกทีได้1 2 5เอาใครติด1 2 5นะครับ เบาๆหน่อยนะครับจ๊ะนะจ๊ะ นี่จะออกอะไรนี่ใครติด1 2 5นี่ นะจ๊ะนะจ๊ะเท่ากับหวยเอา8นี่เด่นนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู หวยเหลือ0เหลือ3เหลือ4เหลือ6เหลือ7เหลือ8เหลือ9ในนี้มา3ตัว งวดนี้มา3ตัวในนี้นะครับ0 3 4 6 7 8 9นะครับนะเราได้8แล้ว เราก็เอา8มาผ่านที่ท่านสมาชิกมันจะยากอะไรนะครับก็8 0 3 8 0 4 8 0 6 8 0 7 8ยิงตัวไปเองด้วยครับ8 0 8 8 0 9เรา8ไล่ครับ8 3 4 8 3 6 8 3 7 8 3 8นะครับ และ8 3 9นะครับนี่ แล้วต่อมาต่อไปก็เรามาไล่8 4 6 8อันนี้ทำเป็นโต๊ะนะครับ8 4จะเบิ้ลจะหามถูก8 4 6 8 4 7 8 4 8 8 4 9แล้วก็ หมดแล้วครับแล้ว4ไปแล้วครับมาเอา6 8 6 7 8 6 8 8 6 9นะครับ ตัดมานะครับมาเอา7 8 7 8 8 7 9แล้วก็ ขอให้8นะครับถ้า8มานะครับขอให้8มานะครับท่านได้อยู่เลยขอให้8มาแค่นั้นนะแล้วก็ ตอง8 8 8นะครับนี่นะครับเนี่ยถ้า8มานะครับมีแค่นี้นะครับนะ นี่ถ้า8มานะครับนะ นี่ถ้า8มานะครับท่านสมาชิกนะยิงหมดแล้วนะครับนะยิงให้ท่านหมดแล้วทั้งหมดกี่ชุดเนี่ย ขอให้8มานะท่านสมาชิกนะได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21ชุดนะ21ชุดแต่คงนี้คงไม่ใช่หรอกตัดทิ้งไปเลยท่านสมาชิกไม่มีหรอกตัวนี้นะไม่แน่ละ ไม่มีเนี่ยตัดไปเลยตัวนี้ <laughs> 8 8 8 8ก็ไม่แน่เหมือนกันแต่ตัดทิ้งไปเลยดิ <laughs> อาจารย์มันเวอร์กันไหนมันโอ้มาเมื่อหามเบิ่มเบิ่มแล้วมาตองเลย <laughs> มันก็เป็นไปได้นะการไว้หน่อยก็ได้ <laughs> นะครับ ของวันนี้เรามองไม่เห็นนะครับนะ <laughs> มา8 8 8 8นะ หาว่าหวยเขาล็อกอีกมันนะครับถ้า8มาได้หมดอ่ะขอให้8มานะครับ <laughs> นี่ครับ เอาไว้หน่อยนะ พิเศษ <laughs> แปลกๆนานๆผมมาโผล่ตอง8มันขี้แตกขี้แตนเลยนะ <laughs> 8มาจริงอ่ะ เล่นอะไรให้มี8แต่ไม่ได้เล่นตอง8อ่ะ <laughs> มีคนหนึ่งก็บอกแล้วเคยกันหนึ่งอยู่คลองเตยสมัยออกตอง2อ่ะ ตอง2อ่ะไปเต็งตัว <laughs> เจ้ามือเลียแลบแลบเลยนะ3ตัวตองเล่น3ตัวตองอ่ะ3ตัวแกฝันไง200คูณ200อย่างงี้ <laughs> แกไม่เคยเล่นหวยไงเจ้ามือก็เอาไปใส่ตรงซะ นะครับเขาก็จ่ายตัวให้ท่านเลยนะตัวโตด <laughs> นะครับครับนี่ครับนี่ครับนะ21ชุดนะ1 2 3 4 5 10 20 21 21ชุดท่านสมาชิกนี่นะครับนี่จะเบิ้ลจะหามตองขอให้8มา ถูกนะครับนี่ แคปหน้าจอไว้เลยท่านสมาชิกนะแคปหน้าจอไว้เลยถ้าชอบทางนี้ก็ลองไปดูนะครับนี่คือแนวทางให้ท่านแล้วนะครับนะชี้แนวทางจุดเดียวเนี่ยแปลงขอให้8มานะ ถ้า8 ถ้าดับอยู่ออกตามนี้อยู่แล้วออกตามนี้อยู่แล้วนะท่านสมาชิกออกอยู่ตามนี้ไม่ใช่จะมือไปอั้นหมดนะ21ชุด <laughs> 21ชุดไม่ใช่พระคุณเจ้าไม่ได้ไปดัน <laughs> ไปปิดหมดนะ <laughs> จะไม่รู้ว่าชุดไหนจะออกก็ไม่รู้แต่ว่าอยู่ในนี้ขอให้8มานะครับ <laughs> ตัวดับอยู่ตัว8มาแค่นี้ท่านก็ถูกหวย3ตัวแล้วนะครับนะ <laughs> นี่พันหมดจะเบิ้ลจะหามนี่มีเบิ้ลมีหามเนี่ยมีเบิ้ลเนี่ยนี่มีหามมีหมดอะครับนะมีครบวงจรแล้วเนี่ย808ยังมีเลยนี่ตอง8ยังมีเลยนะครับ นี่ครับก่อนอื่นจะเชื่อใครฟังใครอันนี้คือการคาดคะเนคำนวณล่วงหน้าให้ท่านนะชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านนี่ยังมีคำเตือนตลอดเวลานะครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองขอบคุณเป็นอย่างสูง FC จริงๆนะครับนะ ท่านที่ซื้อสูตรแล้วก็ นะครับนะ ช่วย ทักมาด้วยนะครับนะทักมาหลังบ้านแล้วจะดึงเข้ากลุ่มห้อง VIP สายด่วนนะครับสายด่วนเพราะว่าจะได้เลข 9 โมงเช้านะครับมาเพราะว่าถ้าเราลงให้ทางไลน์เราให้ทางไลน์มันทันนะครับแต่ให้ทางนี้มันไม่ได้นะครับเพราะว่าหวยวันออกนะครับพอหวยมาด่วนอย่างนั้นก็จะเรียกสายด่วนทำไมนะครับ <laughs> สายด่วนนะครับงวดแล้วเข้า779เต็มๆนะงวดที่แล้วหวยเขาแต่ตัวลอยไม่เข้านะบอกตามตรงในห้องตัวลอยเขาให้มาอย่างนี้ถ้างวดที่แล้วนะงวดที่แล้วเขาให้มาอย่างนี้947นี่งวดที่แล้วก็ให้มาอย่างนี้ แล้วก็94 97นะครับแล้วก็47ให้หวย3หางกันนี่เพราะว่าเขาจะเอา3ตัวนี้มา2ตัวนะครับแต่หวยเขาจะเน้นบนกันล่างนะครับ หวยเขาจะเป็นเน้นบนแต่กันล่างหวยแค่นี้เองนะครับแต่กลับตัวด้วยนะกลับตัวด้วยนะครับ ปีที่แล้วปีก่อนนู่นเข้าบ่อยแต่ปีที่แล้วเข้าน้อยแต่ปีนี้แหละปีนี้ปีทองเขาก็บอกนะครับปีทองเขาแหละนะครับเป็นบางปีนะบางปีก็เข้าติดติด 4-5 งวดติดนะ งวดนั้นนะ 4-5 งวดสะ เข้า3ตัวอีกแตกอีกนะครับนะปีที่แล้วแตกครั้งเดียวหรือ2ครั้งเองนะครับแต่2ตัวตัววิ่งเนี่ยเขาเข้าบ่อยอยู่นะครับ ก็หวยลาวเขาก็เข้าดีนะครับแต่ส่วนมากหวยลาวเขาจะเข้าตัวลอยนะครับงวดแล้วก็เข้าลอยบ่อยเข้าบ่อยใครอยู่ในห้อง VIP รู้ดีหวยลาวนะครับนี่หวยเขามาชุดเดียวอย่างเงี้ยท่านยังไม่ยิก3ตัวชุดเดียวอย่างเงี้ยไอ้งวด903ก็ให้ชุดเดียวตรงๆเลยงวด903นะ งวดนี้ นี่สายด่วนงวดนี้ ไม่สายด่วนเนี่ยตาล เขาให้มา 4-5 ปีแล้ว นะครับ งวดไหนลงไม่ทันงวดนั้นฮะ903ตรงๆเลยให้มาชุดเดียวตรงๆเลย เข้าครั้งเดียวกินทั้งปีว่างั้น <laughs> ชุดเดียวนะครับนี่ครับที่ชอบแนวนี้นะครับเนี่ย นะชอบแนวนี้ก็เอาไปถ้าไม่ชอบก็ผ่านขอให้โชคดีมีชัยครับผมคลิปต่อไปก็จะให้ หวยสปป.ลาวนะครับคอยติดตามชมกันแล้วกันท่าน ถามหามาเยอะเลยครับข้างเลยหวยลาวนี่ <laughs> บอกอาจารย์เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะครับนะใจเย็นเพราะหวยตัววิ่งอาจารย์เขาจ้องอยู่จ้องตัววิ่งไว้แล้วก็เจาะทั้งวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างให้2 กับ 9ใช่ไหมหวยสวปลาวงวดที่แล้วสวปลาวเข้าทั้งบนทั้งล่างนี่ มีหลักฐานอยู่นี่ <laughs> แต่ไม่ได้เน้นครั้งแรกไม่ได้เน้นตัวนี้นี่ให้2 กับ 9ผลลัพธ์ออกอะไรนะครับ ผลลัพธ์ออก528นะ52895นะ เข้าบนล่างอันนี้เข้าล่างอันนี้เข้าล่างอันนี้เข้าบนนี่เต็มเต็มเลยนี่นะครับเต็มเต็มเลย2882ก็บอกให้กลับด้วยนะครับนี่เข้าชุดนี้ นะครับนะก็บอกให้เด่นมันเด่นพอๆกัน2 กับ 9มันแย่งกันเข้าเลย 9แต่อาจารย์ก็เน้นกับ9ล่างนะเน้น9ล่างอยู่แล้ว ไม่ได้เน้นบน9บนนะงวดที่แล้วหวยไปเน้น92มา94นี่ไงหลอก95 <laughs> ไปเน้นล่างเกินไปไม่เน้นตัวนี้กับตัวนี้ อาจารย์เน้น9ล่างนะ เน้น9ล่างนี่หวยโซปอลาวงวดที่งวดวันศุกร์ที่ผ่านมารอวันจันทร์นะครับวันจันทร์เดี๋ยวจะพรุ่งนี้จะลงคลิปให้ก่อนเลยต่อจากคลิปนี้นะครับผมขอให้โชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ